ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทักษิณชินวัตรบุคคลต้องห้ามขาดคุณสมบัติสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ตามที่เราทราบนะครับว่าวันนี้คุณทักษิณเองได้เข้าพรรคเพื่อไทยและหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะนะคุณทักษิณจะมาขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะครับหรือเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเพื่อการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆอะไรหรือเปล่าก็ต้องบอกก่อนว่าล่าสุดเนี่ยครับก็มีข้อมูลออกมาว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นบุคคลต้องห้ามและขาดคุณสมบัติที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับคือไม่สามารถเล่นการเมืองได้อะไรได้นั่นแหละขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญก็ต้องว่ากันไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าการขาดคุณสมบัติแต่การที่ไปอยู่เบื้องหลังการที่ไป เคลื่อนไหวทางการเมืองอันนี้มันสามารถทำได้ก็เหมือนกับหลายๆคนนะครับที่วันนี้โดนตัดสิทธิทางการเมืองนะครับแน่นอนครับตัดสิทธิทางการเมืองก็ไม่สามารถมีตำแหน่งได้ไม่เป็นสามารถเป็นสมาชิกได้เป็นอะไรได้แต่ขับเคลื่อนทางการเมืองตามแนวทางของพรรคนั้นๆได้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติก็แต่ละคนก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอย่างน้อยนะครับกฎหมายมันก็มีข้อมูลก็มีนะครับและหลายคนก็มีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะก็นะครับใน การที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยก็มีการบอกเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าสามารถทำอะไรได้หรือว่าให้ไปช่วยอะไรได้แต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้มันมีกฎหมายอื่นๆมีข้อมูลอื่นๆซึ่งแน่นอนครับประชาชนทุกคนก็ต้องรู้นะครับและก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมก็เชื่อว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็คงไม่กล้าเสี่ยงในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยเพราะถ้ามันผิดเรื่องของข้อกฎหมายหรืออะไรแล้วทำไปโอกาสที่จะเสี่ยงโดนยุบพรรคโอกาสที่โดนตัดสิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าการเมืองนะครับมันมีฝ่ายตรงข้ามที่คอยนะครับที่จะต้องจับตาต้องเล่นงานต้องอะไรอยู่แล้วนักร้องที่เรารู้จักกันนักร้องเยอะแยะมากมายคอยจ้องเรื่องนี้นะครับแต่ละฝ่ายก็ต้องมีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เอาออกมานะครับว่าหลายๆคนเนี่ยประชาชนก็ถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยทักษิณเนี่ยนะครับเอ๊ะขาดคุณสมบัติว่าหรือทักษิณเนี่ยสามารถเข้าไปเพื่อไทยได้เปล่าเข้าไปบริหารได้เปล่าเข้าไปช่วยเหลือการเมืองหรือเข้ามานะครับมีตำแหน่งหน้าที่ในรัฐบาลได้ไหมมีตำแหน่งหน้าที่ใน เรื่องของการเมืองได้ไหมก็ต้องบอกอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมานะครับตัดสินใจเอาเองฟังเอาเองและสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าต้องติดตามกันยาวๆนะติดตามกันยาวๆเพราะหลายๆคนก็บอกว่าวันนี้การที่จะยับยั้งพรรคก้าวไกลได้สกัดพรรคก้าวไกลได้ก็น่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตรคนเดียวคำถามคือถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอย่าลืมนะครับทักษิณชินวัตรอายุท่านเท่าไหร่แล้วนะครับอายุท่านเท่าไหร่แล้วนะครับอยู่ได้อีกเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นแบบนี้วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อพรรคการเมืองถ้าผูกแค่บุคคลคนเดียวแล้วถ้าบุคคลคนนั้นไม่อยู่แล้วจะเป็นไงแต่ถ้าพรรคการเมืองนะครับผูกด้วยอุดมการณ์ผูกด้วยแนวคิดสืบทอดต่อๆกันไปไม่ว่าคนคนนั้นจะจางหายไปพรรคนั้นจะไม่มีแล้วแต่อุดมการณ์มันก็ยังไปต่อหรือเปล่าฝากกันเอาไว้ครับทักษิณชินวัตรบุคคลต้องห้ามนะครับขาดคุณสมบัติสมาชิกเพื่อไทย นายทักษิณชินวัตรขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญและพรป.พรรคการเมืองไม่สามารถช่วยแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำกิจกรรมทางการเมืองเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 หลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตหัวหน้าพรรคไทยรักไทยเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยวันนี้มีนักการเมืองและสมาชิกพรรคคนเสื้อแดงจำนวนมากให้การต้อนรับและต้องการให้นายทักษิณช่วยทางการเมืองพรรคเพื่อไทยด้านต่างๆ นะครับเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามนะครับแต่นายทักษิณไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เพราะมีกฎหมายเกี่ยวข้องกับการดำรงตำแหน่งสมาชิกพรรคการเมืองตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ในหมวดที่ 1 ว่าด้วยการจัดตั้งพรรคการเมืองมาตราที่ 9 กำหนดนะครับเกี่ยวกับลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่มีคุณสมบัติและต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามมีคุณสมบัติที่สมาชิกพรรค เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดนะครับหมวด 2ว่าด้วยการดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองในมาตราที่ 24 กำหนดคุณสมบัติของสมาชิกพรรคการเมืองต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกำหนดในข้อบังคับของพรรค ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญและพรป.และข้อบังคับของพรรคนายทักษิณยังขาดคุณสมบัติตามข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยข้อที่ 12 คือเคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับทั้งนี้พรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตราที่ 24 วงเล็บที่ 2 กำหนดคุณสมบัติ บุคคลที่เป็นสมาชิกของพรรคไว้จะต้องไม่เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตามมาตรา 98 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 วงเล็บ 6 วงเล็บ 7 วงเล็บ 8 วงเล็บ 9 วงเล็บ 11 วงเล็บ 14 วงเล็บ 16 วงเล็บ 17 หรือวงเล็บ 18 ของรัฐธรรมนูญโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตราที่ 98 ระบุว่าบุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังนี้ 1. ติดยาเสพติดให้โทษ 1 ก็คือติดยาเสพติดให้โทษ 2. เป็นบุคคลล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายนับทุจริต 3. เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ 4. เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามมาตรา 96 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 หรือวงเล็บ 4 5. อยู่ในระหว่างถูกระงับการใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือเพิกถอนสิทธิ์นะครับสมัครรับเลือกตั้ง 6. ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังโดยอยู่โดยหมายของศาล 7. เคยได้รับโทษจำคุกโดยให้พ้นโทษมายังไม่ถึง10 ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะครับเว้นแต่นับในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือเป็นความผิดลหุโทษ 8 เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจหรือทุจริตต่อหน้าที่หรือถือได้ว่ากระทำการทุจริตและหรือประพฤติมิชอบในวงการราชการ 9 เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอันถึงที่สุดให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติหรือเคยถูกคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำความผิดกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 10 เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่าการกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือกระทำการผิดกฎหมายตามกฎหมายว่าด้วยการความผิดของพนักงานในองค์กร การหรือหน่วยงานของรัฐในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ หรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยการทุจริตตามกฎหมายอาญาหรือความผิดตามกฎหมายว่าโดยการกู้ยืมเงิน ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้ากฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดการเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในความผิดฐานฟอกเงิน 11 เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำการเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง 12 เป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำนอกราชการทางการเมือง 13 เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น 14 เป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกภาพสิ้นสุดลงยังไม่เกิน 2 ปี 15 เป็นพนักงานบริษัทหรือลูกจ้างของหน่วยงานราชการหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจเป็นหน้าที่อื่นของรัฐ 16 เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ 17 ผู้ที่อยู่ในระหว่างต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 18 เคยดำรงตำแหน่งและเหตุตามมาตรา 144 และมาตรา 235 วรรค 3 โทษจำคุกของทักษิณชินวัตรเคยรับโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 3 คดีดังนี้ คดีการให้ Exim Bank ปล่อยกู้คดีดำที่ออ่างมม้า 3/2551 คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า 4/2551 จำคุก 3 ปี คดีหวยบนดินคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า 1/2551 คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า 10/2552 จำคุก 2 ปี คดีนะครับแก้สัมปทานเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทชินคอปคดีหมายเลขดำที่ออ่างมม้า 4/2551 คดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า 5/251 จำคุก 5 ปี โดยศาลให้นับโทษจำคุกต่อจากการจำคุกของจำเลยในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า 4/251 และต่อจากการจำคุกของจำเลยที่ 1 ในคดีหมายเลขแดงที่ออ่างมม้า 10/2552 ซึ่งศาลออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดในแต่ละคดีแล้วจะได้รับโทษจำคุกรวม 8 ปี ต่อมาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือโทษจำคุกเพียงแค่ 1 ปี ได้รับการพักโทษเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ตามหลักเกณฑ์ของการคัดเลือกนักโทษเด็ดขาดเข้าโครงการการพักโทษกรณีพิเศษ กรณีมีเหตุพิเศษ เนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการหรือมีอายุ 70 ปีขึ้นไป และได้รับการพักโทษมาแล้วได้รับการรับโทษมาแล้ว 6 เดือน โดยสรุปนายทักษิณจึงขาดคุณสมบัติในการสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้เป็นไปตามนัยยะมาตรา 98 ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติไว้ใน 9 นะครับเคยต้องคำพิพากษา หรือคำสั่งเด็ดขาดถึงที่สุดให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินและร่ำรวยผิดปกติและเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดลงโทษจำคุกและกระทำความผิดกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และเป็นไปตามมาตราที่ 98 วงเล็บ 7 เคยได้รับการจำคุกโดยให้พ้นโทษมายังไม่ถึง 10 ปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้งเว้นแต่ในความผิดอันกระทำการโดยประมาทหรือผลนะครับหรือความผิดระอุโทษ ความหวังของเราสมาชิกและแฟนคลับของพรรคเพื่อไทยที่ต้องการให้นายทักษิณกลับคืนสู่สนามการเมืองอย่างเต็มตัวในฐานะสมาชิกคนหนึ่งจึงเป็นไปไม่ได้ด้วยประการฉะนี้ก็ต้องบอกก่อนว่านี่แหละครับคือข้อมูลก็คือทักษิณไม่สามารถเข้ามาได้นะครับแบบเต็มรูปแบบอะแต่ถามว่าอยู่เบื้องหลังได้ไหมนะเคลื่อนไหวเรื่องเบื้องหลังได้ไหมอะไรอันนี้ได้อยู่แล้วนะครับก็แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยยังยึดแค่คุณตัวคุณทักษิณผมบอกเลยว่าเหนื่อยแน่ๆเพราะอะไรครับ โลกมันพัฒนาไป ประชาชนเข้าถึงข้อมูลได้เพิ่มมากขึ้น สิ่งเดียวที่จะเอาชนะใจประชาชนได้ก็คือชัดเจนโปร่งใสตรงไปตรงมารักษาคำพูดตราบใดที่นะครับคุณยัง นะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนคุณจะไม่มีทางกลับเข้ามาในสนามการเมืองนี้ได้เชื่อเถอะประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ